สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ longa นะครับตัวนี้เป็นเครื่องดื่ม sparkling ลำไยนะครับเดี๋ยวจะลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างในส่วนที่เขาเขียนว่าเป็นลำไยนะครับนี่ครับได้เป็นนะครับเครื่องดื่มน้ำลำไยเข้มข้นนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในนี้มีลำไยครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวชิมรสชาติกันดีกว่าแต่ก่อนกินนะครับตัวนี้นะครับมีน้ำตาลสิบสองกรัมนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็เขียนว่ามีวิตามิน ซี บี หก แล้วก็ บี สิบสอง แล้วก็วิตามิน อี นะครับมาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ นี่จ้าว้าว นะครับเป็น sparkling นะครับน้ำดื่ม sparkling ก็คือนะครับเป็นแบบมีฟองนี่แหละจ้ะนี่สีอย่างนี้เลยเออสีก็น้ำลำไยทั่วไปนะครับแต่มันมีฟองนะจ๊ะเขาใส่โซดา กลิ่นก็น้ำลำไยธรรมดานะครับ คราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ จะว่ายังไงดีล่ะไอ้ตัวนี้นะครับคือ มันก็เป็นน้ำลำไยที่ใช้ได้นะแต่นะครับมันมีอะไรความเป็นซ่าๆหนอดออกมาซึ่งเพี้ยนไม่ถนัดไงถามว่าน้ำลำไยเขาก็ดีไหมล่ะเออก็ดีไงแต่ว่ามันกินแล้วให้มันจะมีรสซ่ามาซึ่งเพี้ยนไม่ค่อยชินนะครับกับน้ำลำไยที่เฮ้ยมันมีความซ่ามานะครับเออแต่ถามว่าถือว่าแปลกดีไหมเออมันก็เป็นรสชาติที่เป็นแปลกใหม่ดีนะครับเพราะว่าน้ำลำไยมันไม่มีแบบอะไรซ่าๆมาไงเออพอมากินน้ำลำไยมีซ่าแบบออกมาเนี่ยนะครับ เป็นเป็นเป็นความซ่าแบบซ่าอ่อนออกมานะครับมันก็แบบเฮ้ย มันดูแปลกๆอ่ะมันดูแปลกๆอาจจะเพราะเรายังไม่ชินรสนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นอะไรพวกเป๊ปซี่พวกสไปซ์ยังชินไงความซ่ามันเฮ้ยแต่นี่พอเป็นลำไยเฮ้ย ก็ ก็รู้สึกแปลกดีแต่ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับก็ถือว่าทำใช้ได้นะเป็นน้ำลำไยที่มีความซ่ามาเออก็ก็ถือว่ากินของแปลกไปแล้วกันนะครับว่ามันไม่มีใครทำไงโอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงก็อยากสนับสนุนเมียนะจ๊ะ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องเพี้ยนได้ครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า